ครับสวัสดีครับ FC ทุกคู่ทุกคนนะครับเนาะ ครับสำหรับคลิปนี้ครับผมบ่าวแหลมจะพาพี่น้องครับมาติดตามเบิ่งตัวเลขแนวทางนะครับเนาะครับนำพ่อแต้มครับผมครับเลขล่างอย่างเดียวครับพี่น้องสำหรับพี่น้อง FC ที่เป็นแฟนคลับแฟนช่องอยู่แล้วก็จะรู้นะครับเนาะสำหรับเลขพ่อแต้มครับผมล่างอย่างเดียวนะพี่น้องห้ามพลาดครับผมครับพลาดเดี๋ยวโอกาสเมื่อก่อนนะพี่น้องเนาะครับผู้ใดเห็นแล้วก็รีบไปจับจองสลากกินแบ่งรัฐบาลกันเอาไว้นะพี่น้องเนาะครับไปเบิ่งตัวเลขกันเลยครับผม สวัสดีครับพ่อแต้ม ครับ
ครับสวัสดีครับพ่อแต้มครับ
ครับครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ เป็นยา
เห็นไฟไหมอยู่
เป็นยังบ่ได้มีกอกยาในกล่อง
บ่น้อยๆบ่เป็นหยัง
ตาซ่าเขายังสูบโซ่เนาะ
แต้มเอากล่องนั้นไหมของพ่อแต้มมา พ่อแต้มอยู่ไทยบ่ ของพ่อแต้มไทยบ่
บ่ บ่อันนี้
ขานมา
เอา
กันไทยกัน
กระดาษมาไหม
ครับเดี๋ยว
เขียนให้พร้อมนี่
แป๊บนึง
เดี๋ยวไปเลย
ครับ มั่นใจครับว่าครับพ่อแต้มวันนี้
แหลมแหลมแหลมบันทึกแล้วบ่
ครับบันทึกไว้แล้ว
บ่เดี๋ยวนี้ไหม
ครับ บ่เป็นหยังเอาไปเลยครับผม
เอ้า เปิดแล้วบ่
โซ่ยังเป็นเปิดรถเจ้าอะไร
ค่อย ครับพี่น้อง FC มันก็อยากเบิ่งบรรยากาศไปนำคือกัน
แม่งวดนี้มั่นใจงวดนี้มั่นใจ
ครับ
จัดหนักเลย
ครับ
ครับ
ครับก็มาเบิ่งตัวเลขนำพ่อแต้มนำกันนะครับ
เบิ่งตัวเลขเบิ่งแนวทางครับ
ชุดล่างถึงบ่พ่อแต้ม
ล่างอย่างเดียว
ครับ เป็นตะโศกตะมันอยู่ดอกเฮารอบนี้
มัน
เบิ่งหน้าพ่อแต้มแดงต้องอยู่
ครับ ภาษีจับ
เสือเราก็ใส่ตัวใหม่ บ่ขาดข้อขาดไหล่คือเก่า
เอาเลยเนาะบ่ได้เกินเลย
ครับครับ
ครับผม เอาเลยครับน้อง FC มันก็รอคอย
พ่อแต้มฝันดีบ่เนาะพ่อแต้ม
โอ้ฝันดีไหมเมื่อคืนนี่
ฝันว่าไงครับ
ฝันเห็น ได้ผู้สาวงามงาม
อืม คันฝันจั่งซี้เกี่ยวกับตัวเลขบ่ครับนี่
เกี่ยวเกี่ยว
ขนาดนั่งเฝ้าเฮียนอยู่เบิดมือเนาะ มีโอกาสได้ฝันสิอยู่เว้ย ผู้ไปคักๆกับบ่ฝันพี่น้องเอ้ย
สีมันเนาะ
ล่างวิ่ง3
เขียนดูใจใหญ่ๆ
สีสีสี
โอ้สีโอ้โทษโทษโทษ
อันนั้นบ่ดอกกลม
วางไว้หั่นแล้ว
วิ่งหลายได้หลายเด้อ
วิ่งสามบ่ครับ
แม่นครับ แต่ว่าสิจับให้
ครับ
หลักของมัน สามนี่เข้ามาก็คือหลักหน่วย
อืม
เพราะว่าสูตรบ่ได้เอามาให้เบิ่ง
สามหลักหน่วย
แม่นครับ
มักตัวใดพี่น้อง
หกสาม
ครับถือใจกันแล้วไป
เก้า สาม อืม
สิมีตัวกันให้ตัวหนึ่ง
เก้าหกโอ้ตัวกัน
ตัวกันตัวกัน
ตัวกันก็งามครับตัวกัน สุดเจาะสุดเด่นนี่มีสามคูณบ่ครับพ่อแต้ม
เดี๋ยวจะเน้นให้สองหางนี่เน้นเลย
โอ้ครับเบิ่งเอาเด้อบัด
จะใส่โลโก้ก่อน
ซี่เด้อ ลองเพิ่นเน้นให้ฮอดสองคู่นี่ก็บ่ ถือว่าเพิ่นมั่นใจครับ
ว้าย ตั้งแต่อันโค้งสุดท้ายก็บ่น้อยไปนี่เด้อ อันนี้นี่เน็ตเน็ตมาเลย
เน้นๆเลยใน
แม่น
ครับ
งวดนี้
พี่น้อง FC เบิ่งเอาเพียง3หางนี่บ่ธรรมดาพี่น้องครับ
บ่เปลืองงบ
แม่นครับผมสำหรับผู้งบน้อยทุนน้อยหรือว่าครับทุนหลายก็อย่าลืมครับพี่น้องครับฟ้าวครับผมเลือกซื้อเลือกหาครับสลากกินแบ่งรัฐบาลกันเอาไว้ครับพี่น้อง
พอดีแล้วรัฐสลากก็สิออกพอดีแม่นบ่
ครับฉลากจะออกพอดี
แม่นครับ โอ
บ่แม่น้ มื้อนี้หรือมื้ออื่นนี่แล้วสลากกินแบ่งก็มาแล้วนี่
ครับ
มาแล้วครับเริ่มมาแล้ว
มาแล้วแม่นบ่
แม่นครับ
เน้นให้สองหางนะครับ
63ว่าแต่มักคือกันเลยครับพี่น้องครับอันนี้ความมัก
ครับกับฟ้าว
ของ
รีบ ไปหาจับจอง
แอดมิน
ร่องลงมา
ลอตเตอรี่เด้อครับเด้อ
ตัวร่องลงมา
ครับ
มันบ่หลายคู่ครับ
โอ้ย
นี่เพิ่นกระชับลงมาให้อีกแล้วครับ กระชับลงมาเหลืออยู่
ตัวเดียวกันพี่น้องเอ้ย
สองคู่ครับ
ครับ สองคู่แค่นี้ครับ
โอ้ย งามงาม
บอกเลยตรงตรง ตรงๆ ไม่ต้องกลับ
ครับ
ครับ โอ้ สำหรับตัวเลขก็งาม
ครับ
ครับพี่น้อง FC ครับ สำหรับตัวเลขแนวทางของพ่อแต้มนะครับเนาะ ครับ พี่น้องท่านใดครับ เห็นแล้วชอบตัวใด เพิ่ง 5 นาทีกว่า โอ้ 6 นาที ครับ
เอามาเด็ด 8 9
พี่น้องกะครับ อย่าพลาดตัวเลขเนาะครับเนาะ ครับ สำหรับงวดประจำวันที่ 16 มิถุนายน 2566 ครับผม ครับ ล่างวิ่ง 3 ครับพี่น้อง เลข 3 สายวิ่งสายรูด อย่าพลาดครับพี่น้อง ครับ สำหรับเลขวิ่งมีเพียงตัวเดียวนะพี่น้องเนาะ ครับ สำหรับเลขติดนะพี่น้องเนาะ ก็มี 5 6 9 3 ครับพี่น้อง ครับ สำหรับจับคู่เน้นๆ ตัวเด่นเลยก็ 63 93 ครับพี่น้อง ครับ งวดนี้มาแปลกครับผม ครับ พ่อแต้ม ครับ คำนวณแบบเต็มที่เลยครับผม ครับ เฮาจะบ่ค่อยเห็นครับผม ตัวเลขที่หน่อยหางขนาดนี้เนาะครับเนาะ ครับ
เปิดอยู่บ่
สำหรับครับผม
บ่เปิด
เลขตัวเด่น
ในเวลา
ตัวรองเนาะพี่น้องครับ ตัวรองก็ 53 ครับผม ครับ ตัวกันมี 96 ครับพี่น้อง สำหรับตัวเลขแนวทางของพ่อแต้มครับ ฝากพี่น้องเอาไว้กันเนาะครับเนาะ ครับ สำหรับพี่น้อง FC ท่านใดครับผม ครับ ที่กำลังรับชมอยู่ครับ พ่อแต้มงวดนี้มั่นใจ
มั่นใจครับ มั่นใจ
มั่นใจครับพี่น้อง ครับ พี่น้อง FC ครับ ที่กำลังรับชมอยู่ก็อย่าลืมครับผม ครับ พ่อแต้มมั่นใจตัวเลขแนวทางครับเนาะ
ที่มั่นใจคักๆ แม่นตัวนี้ล่ะนี่
63 บ่ครับ
63 นี่
โอ้ ครับ 63
พ่อแต้มเนาะ มั่นใจ 63 นั่นเด้อ
ครับ สำหรับหลายสำนักเนาะพี่น้องเนาะ กะตามที่ไปถ่ายทำมากะ 6 กับ 3 นี่กะเลขล่างเลยเด้อพี่น้องครับ หลายสำนัก แปลกมาแปลก
ตัวกัน 96 นี่มา
กันไว้
มางามคักอยู่เด้พ่อแต้ม
แม่นๆ นั่นล่ะ แต่ว่าเป็นตัวกันไว้
แต่ละสำนักก็
เออ
ถือว่าตัวกันนี่ก็มาแรงคือกันนะครับ
เพราะว่ามันก็บ่หลายหางเนาะ
ครับ
เออ
ตัวกันนี่ส่วนมากตัวกันเด้ออันตรายครับ
เออ
มา
งามพร้อมนี่ 96
แม่น
ก็งาม
เพราะว่ามันออกดูครับ 96 นี่ 96 นี่ออกดู
ครับ ครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอบพระคุณครับผมพ่อแต้มเนาะครับเนาะ ครับ ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับผม
ครับ
ครับ ที่กรุณา
มัน
ครับผม ตัวเลขแนวทางครับ พี่น้อง FC ทุกคนทุกคนก็กราบลาครับผมพ่อแต้มไปพร้อมๆ กันกับบ่าวแหลมกันเลยครับผม กับทางช่องเก้าพารวยกันนำพร้อม ครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาพาจากพี่น้องทุกผู้ทุกคนครับผม ไปพร้อมกันกับพ่อแต้มครับผม <laughs> สวัสดีครับผม